เดี๋ยวรอสมาชิกรอแฟนเพจเข้ามากันสักนิดนึงก่อนนะคะในค่ำคืนนี้ก็บูชาองค์พญานาคราชนะครับวันนี้เป็นวันเสาร์ นะคะก็จะอัญเชิญบารมีขององค์พญานาคนะคะทุกองค์เลย ที่มีโอกาสได้ไปบูชาในสถานที่ต่างๆมานะคะก็มา น้อมสักการะบูชาในองค์พญานาคราชนะคะอายินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะคนเข้ามากันหรือยังเอ่ย
ยี่สิบเก้าคน
คน คนเริ่มเข้ามากันแล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะสรุปให้ดูกันเลยว่าตัวเลขไหนที่ ไอติมชอบนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราลองลองลองไปหาซื้อลอตเตอรี่กันดูนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ก็วันวันที่เท่าไหร่แล้ววันที่สิบเอ็ดแล้วเนาะสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก อีกห้าวัน อีกห้าวัน หวยก็จะออกแล้วนะคะคุณผู้ชมขาหวยไทยก็จะออกแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแบ่งปันกันแล้วก็เคาะไปเลยว่าตัวเลขไหนที่มีโอกาสจะมาเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอคนคนเข้ามากันก่อนนะคะเดี๋ยวรอสมาชิกเข้ามากันสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอเข้ามากันสักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะอุ้ยตายแล้วทำไมหน้าแบบหยินหยาจังเลยอย่างนะคะคุณผู้ชมขานะคะน่าจะมีความหยานะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ก่อนสวัสดีคุณคุณอะไรเนี่ย เวลาเราไม่ได้แต่งหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ <laughs> ภาวนาว่าอย่าให้ผู้ชายมาดูแล้วกันนะคะเอออ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบคนดูค่ะคุณผู้ชมค่ะ ช่วยแชร์ให้หน่อยนะทุกคนนะคะ แชร์กันบ้างหรือยัง ผมเผ้าก็ปรอแปรมากเลยนะคะคุณผู้ชม วันนี้นะคะ บูชาองค์พญานาคราชเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขอคนดูสักสัก สามสี่ร้อยคนจะถึงไหม ถ้าไม่ถึงจะลงไลฟ์แล้วนะ <laughs> ถ้าไม่ถึงจะลงไลฟ์แล้วนะเออมันอาจจะแจ้งแจ้งแจ้งเตือนช้านิดนึง นะคะแจ้งเตือนช้านะคะช่วงนี้นะ ช่วงนี้ก็อาจจะแจ้งเตือนช้าไปหน่อย ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ติดตามนะคะ ขอบคุณอ่าสวัสดีค่ะนะคะติดตามค่ะขอบคุณมากเลยคุณรุ่งนภา มีใครจะเข้ามาดูอีกไหมถ้าไม่มีเลยเดี๋ยวจะสรุปให้ดูกันนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบหนึ่งร้อยแปดสิบคนดูจะถึงสามร้อยไหมเนี่ย จะถึงสามร้อยไหม จะถึงสามร้อยคนดูหรือเปล่านะคะ
สองร้อยแล้ว
อ่าโอเคเดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามากันแป๊บเดียว แป๊บเดียวเท่านั้น นะคะแป๊บเดียวเท่านั้นขอบุญบารมีองค์ปู่องค์ย่านะคะเมตตางวดนี้ขอให้ดังเปรี้ยงปร้าง นะคะไม่ได้ภาวนาอะไรไม่ได้ขออะไรเลยขอให้หวยเข้าขอให้ดังเปรี้ยงปร้าง <laughs> ขอให้แบบว่าอ่าทัวร์ไม่ลงก็พอนะคะ เออเพราะว่าคือหลายๆงวดที่ผ่านมาเราเราก็รับทรัพย์กันไปแล้วนะคะบางงวดมันอาจจะหลุดบ้างอะไรบ้างก็ต้องขอขออภัย นะคะต้องขออภัยจริงๆนะคะ เออ คุณปราณจ้าเฮงๆจ้านะคะขอบคุณมากค่ะนะคะ กิฟต์มีอะไรเอ่ยนะคะมาต่างชาติก็มา คุณพัดขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
ดูอาจารย์แล้วมีความสุขดูตลกดีค่ะ
เออเดี๋ยวจะไปถวายพระแล้วนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวช่วงประมาณอ่าน่าจะประมาณต้นต้นเดือนเพราะว่าจะมีความคลาดเคลื่อนนิดนึงเพราะว่าเดือนนี้ตารางงานเขาค่อนข้างแน่นเลยนะคะตารางงานแน่นมากนะคะ อันนี้เป็นคนตลกนะคะขอบคุณมากค่ะนะฮะ อยากอยากเป็นคนให้หวยแม่นบ้าง <laughs> ไม่อยากเป็นคนตลกแล้วนะคะอยากเป็นคนให้หวยแม่นเออนะคะอ่ะมาว่ากันที่ รัฐบาลไทยกันก่อนคุณผู้ชมค่ะ งวดนี้ มันตรงเนาะคอปเตอร์นะมันตรงกับเลขธูป
มัน มันตรงกับเลขธูปคำชะโนด
มันตรงกับเลขธูปคำชะโนด แล้วต้องบอกเลยนะคะว่าสาบานไว้เลยนะคะว่า แนวทางที่ทำไว้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ทำหลังไม่ได้ทำหลัง จุดธูปนะคะ ชอบส่วนตัวก็คือศูนย์ สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ ห้า หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนตัวคือชอบสี่กับศูนย์ แล้วแล้วพอดีว่าเดินทางที่คำชะโนดตอนกลางคืนมีโอกาสได้ดูไลฟ์สดกันแล้วนะคะว่าไลฟ์สดหลังป่าคำชะโนด นะคะ แล้วดันได้ตัวเลขเดียวกันกับเลขสูตรที่ทำไว้เลย เข้าไม่เข้าอีกเรื่องหนึ่งนะคะเข้าไม่เข้าอย่าว่ากันนะแต่ตัวเลขที่ชอบวันนี้จะมาแบ่งปันกันนะคะคุณผู้ชมค่ะนะฮะทุกคนเตรียมตัวแคปหน้าจอแต่ก่อนอื่นกดหนึ่งไว้ก่อนเลยนะคะบูชาพระปรางนาคปกนะคะ โอเคเดี๋ยวรอเพื่อนๆก็มากันสมาชิกแป๊บหนึ่งนะคะ กดหนึ่งไว้สักนิดหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะ นี่ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวจะมาบอกตัวตัวที่ชอบมากๆเลย เป็นตัวนางเอกเป็นตัวพระเอกนะคะในงวดนี้คืองวดวันที่สิบหกพฤษภาคมรัฐบาลไทย เคาะที่เลขศูนย์นะคะลงไว้ให้หลายหลายรอบแล้วนะศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้ายังไงก็ยังคงยืนยันว่ามีศูนย์นะคะยังไงก็ยืนยันว่ามีศูนย์ในงวดนี้ นะคะศูนย์ศูนย์มันอาจจะไม่มาไม่ไม่มาหลายงวดแล้วเนาะ
ไม่มาหลายงวดแล้ว
ไม่มาหลายงวดแล้วแต่ถ้ามาคือมาเลยนะคะ อ่ะตัวที่ชอบคือศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่แล้วตรงกับเลขเลขธูปคำชะโนดพอดีนะคะเลขธูปคำชะโนดนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะสี่ร้อยคนดูนะคะแป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมาว่ากันเลขเลขธูปบ้างนะคะคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนความสวยของท่านอุ้ยสวยมากเลย นี่นะคะอ่ะมาว่ากันที่ อันนี้อันนี้จะเป็นอ่า องค์พญาศรีสัตนคราชนะคะบูชาจากลานพญาศรีสัตนคราชเลยนะคะอันนี้จากคำชะโนดนะเห็นไหมคู่ปู่คู่ย่านะคะจากคำชะโนดนะคะ ประกอบพิธีลงแผ่นทองไปที่เรียบร้อยแล้วอันนี้ที่อุดรธานีวัดอะไรนะ ดงตาล วัดอะไรดงตาลนะฮะ จำชื่อวัดไม่ได้เลยต้องขอประทานอภัย นะคะวัดวัดป่าดงตาลหรืออะไรสักอย่างวัดป่าดงตาลนะคะคือสวยมากเห็นไหม นะฮะ อ่านี่เลยนะคะอ่ะทุกคนมาว่ากันที่รัฐบาลไทยก่อนนี่เลยนะคะ รัฐบาลไทยคือศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้าตัวชอบวันนี้คือศูนย์ สี่ นะคะตัวชอบคือศูนย์ สี่นะ นี่ มาว่ากันที่เลขธูปมั้งทุกคนดูเลขธูป อัศจรรย์ใจมากๆนะคะถ่ายได้แค่นี้ถามว่าชัดไหมไม่ค่อยชัดนะคะแต่พอจะดูออกอยู่ว่าได้เลขอะไร อันนี้คือเลขคำชะโนดนะคะ เลขธูปจากคำชะโนดนะคะ เห็นไหม เลขธูปจากคำชะโนดเลย และธูปคือจุดที่เดียว นะคะมั่นใจมากว่าวันอ่างวดนี้มีศูนย์ นะคะงวดนี้คือมีศูนย์ นี่ เห็นไหมเห็นไหมสวยไหมใครชอบเหมือนกันตามหาลอตหาลอตเตอรี่ให้ได้เลย นะคะสองตัวล่างมีศูนย์แน่นอน นะคะชอบ นี่แล้วแล้วมันตรงกัน ตรงกันพอดีเลย จัดได้ศูนย์สี่ห้าหนึ่ง ของไอติมคือศูนย์สี่ห้าหนึ่งนะคะเห็นไหมมีศูนย์มีสี่มีห้ามีหนึ่ง เห็นไหม มีศูนย์มีสี่มีห้ามีหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งห้าศูนย์สี่ห้าหนึ่งวินอยู่แค่นี้แต่ตัวเลขที่ชอบคือเลขชอบเลขศูนย์ก็เลยเอาสี่กับหนึ่งกับห้ามาจับคู่มาจับวินกันนะคะแล้วตรงกับเลขพอดีเลยเห็นไหมเลขธูปคำชะโนด นะไปจุดที่ศาลเก่านะคะหลังคำชะโนดนะคะ เออนี่เลยนะคะอ่ะมาบอกกันแบบสั้นๆนะคะไม่ต้องพร่ำเพรื่อพร่ำเพรื่อนะไม่ต้องพร่ำเพรื่อนะคะไม่ต้องยืดเยื้อเรามาแบ่งปันกันนะคะสำหรับใครที่บูชา พระพุทธเจ้าปางนาคปกแล้วก็เดี๋ยวรอรับกันได้เลยนะคะเดี๋ยวให้แอดมินทักหานะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวจะเอาบุญมาฝากกันเพราะว่าเดี๋ยวจะเดินทางไปที่พิษณุโลกไปสักการะบูชาแล้วก็เลยไปที่ด่านซ้ายด้วยนะคะไปสักการะบูชา พระพุทธเจ้าทันใจปรางนาคปกนะคะที่ไอติมได้สร้างไว้แล้วก็องค์พญานาคราช นะคะแล้วก็จะเป็นในส่วนของพระธาตุสี่สองรักนะคะใครที่อยากจะได้เนื้อคู่ต่างๆก็ต้องติดตามนะคะเพราะว่าพระธาตุสี่สองรักจะเด่นในเรื่องของคู่นะคะก็ไปสักการะบูชาเพราะว่าเป็นพระธาตุที่ เป็นอนุสรณ์สถานเป็นสัญลักษณ์ของเขาเรียกว่าเป็น ความสัมพันธ์ระหว่างลาวกับไทยที่ขึ้นนะคะสร้างขึ้นมา ในจังหวัด เลยอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะคะมีอารยธรรมก็คือ อ่ามีผีตาโขนนะคะมีงานอ่าเขาเรียกว่ามีงานประจำปีของเขาด้วยนะคะมีมีงานพระธาตุนะประจำปีต่างๆนะคะก็เดี๋ยวจะเอาความงามความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่ต่างๆมาฝากกับคุณผู้ชมอย่างแน่นอนวันนี้ขอตัวลาไปแล้วทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ